สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชมการแข่งขันชิงแชมป์กีฬาเจ็ดสีประเภทเจ้าสระ
การแข่งขันชิงแชมป์เจ็ดสีมินิมาราธอนในปีนี้
อีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้เราก็จะได้ทราบครับว่าใครนะครับจะเป็นเจ้าลมกรด
เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศสิริมงคลเอี่ยมรวมกับ
นี่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของนักบอลครับ แชมเปี้ยนครับ
ได้ไหมเรียบร้อยครับ
มัธยมบราซิลแห่งอีสานใต้กันทรารมเป็นแชมป์ฟุตบอลแชมป์กีฬา เจ็ด HD แชมป์ครับ สองพันยี่สิบสาม ครับ
และแชมป์เป็นของกีฬานครนนท์วิทยาหกได้
ภัทรบพิตรครับคว้าแชมป์ไปครองครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ SPORTS LIFE ทุกค่ำคืนวันอังคารแบบนี้ครับ และวันนี้ครับพิเศษสุดๆครับ เราอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับ เรามาตามหาทีมตะกร้อที่กำลังเป็นที่ฮือฮาครับ แบกอายุไปเล่นกับรุ่นพี่ แถมคว้าแชมป์ได้อีก แล้วก็ทีมฟุตบอลครับที่เขาว่าเป็นตัวตึงสุดๆของจังหวัดบึงกาฬครับ ตอนนี้พร้อมแล้วและเราอยู่ที่โรงเรียนแรกแล้วครับ โรงเรียนบ้านโคกก่อง โรงเรียนที่สร้างเด็กตั้งแต่เตะตะกร้อไม่เป็นเลย จนไปคว้าแชมป์มาได้ เรานัดโค้ชไว้แล้ว น้องๆตัวตึงแค่ไหน ไปติดตามกันเลยครับ
วินัยพลวีครับ อยู่โรงเรียนโคกก่องการสร้างทีมตะกร้อนะครับก็คือสร้างจากเด็กอายุแปดปีเจ็ดปีแปดปีนะครับ จนถึงป หก แล้วก็ พอถึงป หก เราก็จะ หาให้นักเรียนให้นักกีฬานี่ แล้วแต่โรงเรียนไหนจะรับไปนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นพละ โรงเรียนกีฬานะครับก็คือโรงเรียนไหนที่สามารถที่จะ ดูแลเด็กได้ต่อยอดจากผมผมก็จะให้ไป ครับ
ต้องสอบถามนิดนึงครับโค้ชเพราะว่าทราบมาว่าที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย มีถึงมสาม
ใช่ครับ
แต่ทำไมพอน้องๆพอจบปหกไปแล้วเราถึงคิดที่จะส่งต่อน้องๆไปสถาบันอื่นเลยครับ
คือตามบริบทครับตามบริบทโรงเรียนของเรานี่ก็ อยู่ในแนวตะเข็บชายแดนแล้วก็การเสี่ยง ยาเสพติดบ้างการหลายๆอย่างนะครับมันต้องประกอบก็คือ เราจะไม่ไม่เอาเด็กไว้กักเด็กไว้เพราะว่าเก่งๆก็จะให้เขาไปตาม ตามความฝันของเขาครับ
ให้เขามีอนาคต
มีอนาคตครับ
อย่างรวดเร็ว
ครับ
เห็นบอกว่าอีกแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือเพราะด้วยอุปกรณ์การซ้อมด้วย
ใช่ครับอุปกรณ์การซ้อมแล้วก็เราไม่มี อุปกรณ์การซ้อมไม่พร้อมครับสนามบ้าง ไฟบ้างอะไรหลายๆอย่างครับประกอบกันครับก็จะให้เด็กไปใน อยู่ที่ดีๆครับผม
โอ้โหต้องบอกว่าน่าทึ่งนะครับสำหรับ โคกก่องอาจารย์บอกเองเลยอุปกรณ์ไม่พร้อมไฟก็ไม่พร้อม
ครับ ครับ
แต่สร้างเด็กได้จนถึงระดับคว้าแชมป์ ยู สิบสอง ของกรมพละศึกษาอาจารย์วินัยครับแล้วการหาตัวนักกีฬา ในแต่ละคนในแต่ละรุ่นอาจารย์หาน้องๆมายังไงครับ
อ๋อการการหานักกีฬาเส้นหานักกีฬานี่ผมไม่ได้หา นะครับผมบอกตรงๆเลยคือผมไม่ได้หาเด็กว่ามีความสามารถ แต่ผมหาคนที่ใจรัก แล้วก็อยากเล่นมีความอยากเล่นแล้วก็จะเอามาฝึกเองมันโดยที่ไม่เป็นนะครับเริ่มจากศูนย์นะครับเริ่มจากศูนย์
ก็คือตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วพอพอได้มาแล้วเรามาฝึกสอนยังไงครับ
มาเริ่มจากเดาะหนึ่งจับเดาะจับเดาะจับแล้วก็เพิ่มขึ้นวันละลูกวันละลูกวันละลูกนะครับถ้า แล้วก็จะให้เคสเคสโค้ชแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเหมือนไม่เหมือนกัน บางคนก็จะให้เดาะใช้ผูกแต่ผมนี่จะให้เดาะจับเดาะจับเดาะจับวันละลูกแล้วการขึ้นทำนะครับคู่กล่องนี่ถือว่า เป็นการทำการตัวทำนี่จะจะเด่นกว่าเพื่อน
อืม
ในในรุ่นทุกรุ่นเลยอันนี้พูดพูดตรงๆเลยครับในโรงเรียนทั่วประเทศไทยนะพวกกล่องนี่จะเป็นเด็กที่ขึ้นทำเตะครบรอบได้เป็นโรงเรียนแรกแล้วรุ่นตั้งแต่รุ่นปสอง
ก็ ก็คือเริ่มเราสามารถทำตัวทำได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่
ใช่ครับ
ปสองเลยก็น่าจะประมาณน้องๆแปดขวบใช่ไหมครับ
แปดขวบครับ ก็คือเริ่มจากการเตะขาข้ามขาก่อน
อืม
เตะขาข้ามขาแล้วก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ครับ ก็
แล้วการฝึกซ้อมครับโค้ชครับ หนักไหมครับน้องๆซ้อมหนักไหม
ก็หนักครับประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับถามว่าหนักไหมก็คือแล้วแต่แล้วแต่เด็กครับถ้าเด็กได้แล้วก็ไม่หนัก
สามสี่ชั่วโมง
คือเด็กเป็นแล้วจะไม่หนักแต่ว่าถ้าเด็กยังไม่เป็นเราก็ต้องเข็นให้ได้เข็นให้เขาได้
เนี่ยแหละต้องถามเลยว่าน้องๆเนี่ยนอกจากจะไม่เป็นแล้วเด็กด้วยมีงองแงไหมครับ
ครับ มีมากเลยครับเรื่องงอแงเรื่องเอาใจเราต้องเอาใจ เอาใจเด็กนะครับเอาใจเด็กเอาใจคือ หาอะไรมามามา สร้างกำลังใจให้เขาอย่างลูกอมอย่างเงี้ย
อ๋อเอาขนมมาล่อเนาะ
ครับ <laughs> ขนมมาล่อครับ
เออก็
มาล่อ
ก็เพื่อที่จะทำให้น้องๆได้มีเหมือนแบบว่า
ครับ
อ่า passion นิดนึงในการมาเล่นต่อซ้อมต่อ
ใช่ครับ
อาจารย์ครับผมสงสัยครับ อาจารย์มีเคล็ดลับอะไรในการสร้างนักกีฬาครับก็ได้ข่าวมาว่าเนี่ยอาจารย์สร้างจนติดทีมชาติก็มีหลายๆคนก็โอ้โหระดับ ต้นๆของประเทศอาจารย์มีเคล็ดลับอะไรครับ
การติดทีมเด็กที่สร้างติดทีมชาตินะครับ คือ ผมไม่ได้มีเคล็ดลับในการสร้างติดทีมชาติแต่ว่าผมสร้างเด็กคือเริ่มจาก ที่ยังไม่เป็นแล้วไปที่ ไปเขาจะไปต่อ ตามสถาบันใหญ่ๆอันนี้ก็คืออันนั้นก็คือเด็กจากเขารักแล้วเขาเขาเขาจะเขาเก่งจากที่นี่แล้วแล้วเขาก็ไป
ไปต่อยอด
ต่อยอดแล้วก็มีโอกาสติดทีมชาติได้ง่าย
ก็คือเราเหมือนเราเหมือนปูพื้นฐานน้องๆให้แน่น
กว่า ใช่ใช่ใช่ครับคือไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ติดทีมชาติอยู่ที่นี่ แต่ว่าเขาไปมีอนาคต แล้วก็ติดทีมชาติ ตอนที่เขาโต ครับผม
เหมือนเราเหมือนเราเป็นพื้นฐานให้น้องเพื่อที่จะก้าวได้อย่างมั่นคงทีละก้าวทีละก้าวใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อาจารย์ครับตอนไปแข่งน้องๆข้ามรุ่นเนี่ย มั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าน้องจะชนะครับ
โอ้ตอนแรกก็ไม่มั่นใจครับคือลงไปเห็น เด็กตัวเล็กกว่าเพื่อนในในทุกรุ่นเลยในทุกในในรุ่นนั้นนะครับตัวเล็กมาก แล้วทีนี้ พอเล่นไปเล่นไป เด็กก็ มีความมั่นใจขึ้นนะครับแล้วก็ถือว่าเราซ้อมมาดีก็เลยได้แชมป์ครับผม
อาจารย์ สร้างเด็กๆมาหลายๆรุ่นแล้วครับ อาจารย์มอง อนาคตของตัวเองในการสร้างน้องๆรุ่นต่อไปยังไงหรือว่าอยากจะไปเป็นโค้ชใน ทีมตะกร้อที่รุ่นใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
อ๋อไม่ครับผมผมเอ่ออยู่แบบนี้ผมถือว่าซ้อมเด็กนะครับการดูแลเด็ก ที่จากไม่เป็นเนี่ย ก็จะทำให้มีมันมีความภูมิใจในตัวเองนะครับคือเพราะเด็กยังไม่เป็นเนี่ย ยังไม่เก่งเราทำให้เก่งได้แล้วก็เขาก็จะมีอนาคต อาจจะไปเรียนที่อื่นอาจจะไป โรงเรียนกีฬาบ้าง นะครับแต่ว่าในจุดที่ว่าผมอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ตอนนี้ก็คือ มีความพอใจกับการที่จะสร้างเด็กที่ยังไม่เป็นครับ
โอ้โหฟังแล้วแบบน่าประทับใจเป็น อาจารย์ผู้ให้จริงๆนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณอาจารย์แล้วก็น้องๆมากนะครับ
ครับ
นี่ครับขนาดช่วงแรกครับยังตึงขนาดนี้ครับช่วงต่อไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับทีมฟุตบอลที่เป็นตัวตึงของจังหวัดบึงกาฬครับ ตึงแค่ไหนรอติดตามพักกันสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Sport Life ครับเมื่อกี้เราไปชมตัวตึงเซปักตะกร้อของบึงกาฬมาแล้วครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่โรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมครับมาชมตัวตึงฟุตบอลกันบ้างครับสวัสดีโค้ชและนักเตะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมครับจัดตั้งทีมฟุตบอลเริ่มมาจากอะไรครับโค้ช
เริ่มมาจากรากหญ้าเลยครับ จาก เด็กใน อำเภอแล้วก็ในตำบลครับ แล้วก็คัดมาฝึกซ้อมนะครับ หลังจากเลิกเรียนนะครับ หลังจากเลิกเรียนมาใช้เวลา ว่างให้เกิดประโยชน์ห่างจาก อบายมุขต่างๆ ครับผม
ยาเสพติดด้วย
ยาเสพติดด้วยครับ
สิ่งเร้าต่างๆนะครับ
สิ่งเร้าต่างๆด้วยครับผม
อ่าเด็กๆที่มาซ้อมเนี่ยครับ เรามีการคัดยังไงบ้างครับโค้ช
อ๋อการคัดก็หลังจากเลิกเลิกเรียนนะครับ หลังจาก สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ นครับ ก็จะเป็นเวลาที่เลิกเรียนก็จะ เรียกแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ นักเรียนที่สนใจในกีฬาฟุตบอลนั้นเข้ามาคัด นะครับ เพื่อดูศักยภาพนะครับ แต่ละบุคคลครับผม
เมื่อเด็กๆมาคัดติดแล้วครับตอนนี้ถึงคราวที่เราต้องซ้อมแล้วซ้อมหนักมากน้อยแค่ไหนครับโค้ช
ก็ใช้เวลาในการซ้อมหลังเลิกเรียนก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ครับ ใช้เวลาตอนเย็นอย่างเดียวครับผม
ตอนเย็นอย่างเดียวเลย
ครับครับผม
ก็คือ เราจะมาเน้นๆเลยตอนเย็นอย่างเดียว
ครับ ตอนเย็นอย่างเดียวเลยครับ
เด็กๆที่มาฝึกครับหลายๆคนเขามีทักษะมาแล้วหรือเปล่าครับหรือว่าเรามาหัดให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อ๋อเด็กชุดนี้ก็จะเป็นเด็กที่ เริ่มจากม.ต้นครับ ตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเด็กม.ปลายครับ อาอายุ เฉลี่ยแล้วก็สิบเจ็ดปีครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับผม
สิบเจ็ดปี
ก็มีทักษะจากม.ต้นขึ้นมาครับผม
กับบอลเจ็ดสีครับโค้ช ปีนี้ทางโซ่พิสัย ตั้งเป้ากับการส่งไป แข่งบอลเจ็ดสีนะครับ
ตั้งใจครับเพราะว่าเด็กๆชอบครับแล้วผมก็ชอบด้วย
ชอบ
ความแตกต่างก็ก็ได้ดูอยู่ในทีวีก็ แบบมีระดับทีมชาติที่อยู่ในทีมด้วยครับก็อยากให้เด็กๆได้ประสบการณ์ตัวนี้ไปด้วยครับผม
ก็ ต้องบอกว่ามันจะเป็นประสบการณ์ของทางโซ่พิสัยด้วย
ใช่ครับผม
แล้วคิดว่าการเตรียมทีมของเราครับที่เราเตะบอลสิบเอ็ดคนมาตลอดเนี่ยครับโค้ชมันยากง่ายต่างกับบอลเจ็ดคนยังไงที่เราจะต้องไปเตะบอลเจ็ดสีนะครับ
ก็ อยู่ในวิธีการครับวิธีการเล่นก็ speed บอลของ speed บอลก็จะมากกว่ามากกว่าฟุตบอลสิบเอ็ดคนที่เป็นระบบเป็นทีมใหญ่
อืม
ครับ
เรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับจากที่เราไม่เคยแบบเตะบอลเจ็ดคนเลยการไปเจอ กับทีมระดับชั้นนำทั่วประเทศเลยเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าเราจะทำผลงานได้ดี
ต้องเอาใจลงไปก่อนครับอันดับแรกอันดับแรกก็คือเด็กอยู่ที่นี่โรงเรียนโซ่พิสัยวิทยาคมใจสู้อย่างเดียวครับ
ใจสู้
ใจสู้อย่างเดียวครับวิธีการค่อยว่ากันต่อ <laughs> ครับผม
ก็คือเอาใจเข้าไปสู้ก่อน
เอาเอาใจครับเข้าไปสู้ก่อนครับผม
ใจเราเกินร้อยแน่นอน
ครับผม
ต้องมาถามครับต้องต้องถามน้องๆว่าเคยชมบอลเจ็ดสีไหม
อ่าเคยดูครับ
เคยดูแล้วเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกเราตอนที่เราดู
ก็รู้สึกว่าอยากไปลองแข่งสักครั้งครับ
อยากไปลองแข่ง
ใช่ครับเป็นบอลเจ็ดคนครับพวกผมเล่นแค่สิบเอ็ดคน
ก็เล่นสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดกับเจ็ดคิดว่ามันต่างกันยังไง
ก็อาจจะต่างที่อาจจะเล่นเทคนิคแผนการเล่นครับผมอาจจะต่างกับสิบเอ็ดครับ
แต่ก็คิดว่าเราก็สู้ได้
สู้ได้ครับ
ไม่กลัวใคร
ไม่กลัวครับ
อ่าไปฝั่งถามฝั่งนู้นบ้างไงฝั่งนู้นกองหลังเอากองหลังดีกว่าเอาน้องบูน้องบู เคยดูบอลเจ็ดสีป่ะครับ
เคยครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนที่เราดู
ก็น่าสนุกครับ น่าเล่นดีกว่าบอลสิบเอ็ดครับ
ดีกว่าบอลสิบเอ็ด สีสันข้างสนามสวยไหม
สวยครับ
อ่า ชอบแล้วซิ อ่ะ
ไม่ดูบอลเลย
ไม่ดูบอลเลยอ้าวไม่ดูบอลเลยชอบสีสันข้างสนามมากกว่าอ่าถามโค้ชเอ็มครับคิดว่าถ้าน้องๆไปแข่งฟุตบอลเจ็ดสีนะครับคิดว่าน้องๆจะได้อะไรจากรายการนี้ครับ
<laughs> ไม่ดู ได้มากเลยครับได้มากทั้งประสบการณ์ ในการที่ได้ออกทีวีไปด้วยครับแล้วก็ได้รู้ได้เห็นในกิจกรรม ของบอลเจ็ดสีด้วยแล้วก็มีการพัฒนานะครับได้ดูแล้วก็ได้นำมาปฏิบัติไปด้วยครับผม
ก็คือจะเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาปรับใช้กับทีมของตัวเองด้วย
ครับ ครับผม
โค้ชเคยดูบอลเจ็ดสีครับบางทีมันมี challenge ครับ
ครับผม
ผมวันนี้ก็อยากจะ challenge น้องๆบ้างครับขอตัวทีเด็ดสักห้าคนผมอยากแข่งกับน้องๆครับแต่ว่าจะให้โค้ชเป็นคนตั้งกติกาให้ จะตั้งกติกาอะไรให้ผมแข่งกับน้องๆสักห้าคนครับ
เอาเป็น ของการยิงจุดโทษนะครับห้าคนครับผมมีตัวแทนห้าคนครับ
อ่ายิงจุดโทษ อ่ะ
มี
แข่งกับผมคนเดียวเลยนะ
ใช่ครับได้ครับได้เลยครับ
แต่ว่า ก็ต้องต่อให้ผมเลยนะมีต่อไหมต่อต่อให้ผมนะ
ต่อต่อต่อครับต่อต่อต่อครับ
ต่ออะไรดี
เอาปั่นจิ้งหรีดก็ได้ครับ
อ่าให้น้องปัดจิ้งหรีดก่อนก่อนยิงจุดโทษแล้วผมยิงจุดโทษเฉยๆนะ
ปั่น ปั่นจิ้งหรีดครับ ก่อนยิงจุดโทษ ครับผม
อ่าเดี๋ยวผลในการ challenge จะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าครับ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเอา ไม่เข้าเดี๋ยวเอายิงโอ้โห เอ้ยโอ้ โอ้โหนั่นไง นั่นไงนั่นไง
พี่คิดว่าพี่จะยิงเข้าไหมครับเนี่ย
โอ้แค่สองลูกเองพี่ยิงเข้าห้าลูกเลยก็ได้โอ้ เอ้ย โอ้ยเซฟได้ด้วย กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการ Sport Life ครับช่วง Sport Challenge ครับตอนนี้ผม challenge น้องๆครับจากโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมครับยิงจุดโทษแข่งกับผมครับน้องมีห้าคนผมมีคนเดียวก็ต้องต่อให้ผมหน่อยก็ต้องปั่นจิ้งหรีดสักห้ารอบก่อนแล้วค่อยยิงประตูนะอันนี้ต่อให้พี่นะ
ครับ
โอเคเอาคนแรกชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็มครับสักกลินครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
ปีกซ้ายครับ
มั่นใจมากน้อยแค่ไหนจะยิงจุดโทษเข้า
มั่นใจมากครับ
เออแต่พี่ว่าไม่เข้าหรอกอ่าไปลองเลยไปปั่นจะปั่นจิ้งหรีด มารอบแรก อ้าวห้าเอายิงเลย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 เอา ไม่เข้าโอ้โหเซแทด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 เลย มาคนที่สองครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเตอร์สุนัทครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งแบ็คขวาครับ
มั่นใจไหมจะยิงเข้า
มั่นใจครับ
อ้าวถ้ามั่นใจไปปั่นจิ้งหรีดเลยครับ เอายิงจะโอ้ย เอารู้สึกยังไงอะปั่นจิ้งหรีดห้ารอบแล้วไปก่อนไปยิงเนี่ย
โอ้เวียนเวียนหัวครับ
เวียนหัวนะเอามาไม่เข้านะครับ มาครับคนที่สามครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกครับสุรเชษฐ์ครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
กลางลุกครับ
กลางลุกนะกลางลุกอย่างเราอ่ะมั่นใจมากน้อยแค่ไหนมันยิงจุดโทษเข้าเนี่ย
สามเหลี่ยมเลยครับ
เอาสามเหลี่ยมนะเอารอดูเลยสามเหลี่ยมไปปั่นจิ้งหรีดก่อนเลยครับ เอาถอยถอยเอายิงโอ้โห เอามา เอ้ยโอ้ยจิงใส่ด้วยเอารู้สึกยังไงบ้างปั่นจิ้งหรีดแล้วยิงเนี่ย
วินครับวินหัว
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบูครับนิพนธ์
ชื่อบูครับบูตำแหน่งอะไรนะครับ
เซนเตอร์ครับ
เซนเตอร์นะเฮ้ยเซนเตอร์เรายิงแม่นเหรอ
แม่นครับ
แต่ถ้ายิงแม่นก็ไปเลย หมุนไปยิงครับ โอ้โห โอ้โหคนที่สอง เหมือนถูกแกล้งผู้รักษาประตูไม่พุ่งเลยเอา อ้าวชื่อครับ
เหรียญภูนนท์ครับ
ภูวดลนะครับ ตำแหน่งอะไรครับ
กองหน้าครับ
กองหน้านะโอ้โหคนนี้ยิงเข้าแน่เลยมั่นใจมากน้อยแค่ไหนอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ไปก่อนเลยขอห้ารอบเร็วๆนะไม่เอาอื่นๆแล้วนะ มารอบแรกครับ อ้าวยิงเลยครับ โอ้โหนั่นไง นั่นไงนั่นไง โอ้โหหมุนยิงขนาดนี้ ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ บางนู้นไม่มีโก ไหวไหม
ไม่ครับ
ไม่ไหวแล้วนะเอาไป ไปห้าคนครับ ของโซ่พิสัยยิงเข้าไปสองคราวนี้ก็ตาผมแล้วเนาะ
โซ่เนี่ยยิงเข้าไปสองลูกเนี่ยพี่คิดว่าพี่จะยิงเข้าไหมครับเนี่ย
โอ้แค่สองลูกเองพี่ยิงเข้าห้าลูกเลยก็ได้โอ้
พี่พี่เพิ่งลูกแรกพี่ใจเย็นพี่เหลืออีกลูกนึง
สองแล้วนะ
เหลืออีกลูกนึง ถ้าพี่ยิงเข้าลูกนี้ผมม้วนหน้าเลย ผมม้วน
กี่รอบกี่รอบอ่ะกี่รอบ
ห้ารอบก็ได้
อ่าได้
เฮ้ยเซฟหน่อยเฮ้ยเซฟหน่อย
อ่ะลูกที่สามไม่ใช่ของผมเอง
เซฟหน่อย
โอ้ย โอ้ยเซฟได้ด้วย ลูกที่สี่ สรุปผลของการ challenge ครับผมชนะไปสามต่อสองเอ้ยมาถามน้องผู้รักษาประตูหน่อยอ่อนให้พี่หรือเปล่า
อ่อนให้ครับ
โอ้โหเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องอ่อนให้พี่ก็ดีใจนะครับ คุณครูครับ ปีนี้มีฟุตบอลแชมป์กีฬา Ch7HD ครับทางโซ่พิสัยครับ จะส่งแข่งขันแน่นอน
แน่นอนครับ
อยากจะฝากอะไรทางทีมฟุตบอลของโรงเรียนโซ่พิสัยไหมครับ
ฝากอำเภอครับชาวอำเภอโซ่พิสัยแล้วก็ชาวบึงกาฬครับ ร่วมชมร่วมเชียร์ ลูกๆนักกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีครับไปแน่ครับช่อง Ch7HD ครับผม
อ่ะอย่าลืมเชียร์น้องๆโซ่พิสัยครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการ SPORTS LIFE ครับอย่าลืมชมทุกคืนวันอังคารครับสัปดาห์หน้าผมจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดไหนกีฬาอะไรรอติดตามครับแต่ก่อนอื่นครับสัญญากันแล้วครับน้องๆครับม้วนหน้าตามสัญญาครับไปเลยครับ สวัสดีครับ
ช่อง Ch7HD ที วี เพื่อคุณ